ในเช้าวันสดใส ผึ้งน้อยบินนี่บินเก็บน้ำหวานตามปกติ มันทักทายเพื่อนๆด้วยรอยยิ้ม โลกของมันช่างสดใส ทันใดนั้นท้องฟ้ามืดครึ้ม และลมพายุพัดแรง รังผึ้งของบินนี่หล่นลงมาจากต้นไม้ และแตกกระจาย บินนี่ตกใจและเสียใจมาก ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงดี เมื่อเพื่อนสัตว์เห็นว่าบินนี่กำลังลำบาก พวกเขาก็เข้ามาช่วย กระต่ายช่วยเก็บชิ้นส่วนของรัง กระรอกหาวัสดุก่อสร้าง และเต่าก็คอยให้กำลังใจ บินนี่รู้สึกอบอุ่นในหัวใจ ทุกตัวช่วยกันอย่างแข็งขัน เสียงหัวเราะและรอยยิ้มมีอยู่ตลอด บินนี่วางแผนการสร้างรังใหม่และแจกจ่ายงานให้เพื่อนๆทุกคนร่วมมือกันอย่างสามัคคี ในที่สุด รังผึ้งใหม่ก็เสร็จสมบูรณ์ มันสวยงามและแข็งแรง บินนี่และเพื่อนๆยืนมองผลงานด้วยความภูมิใจ ทุกคนต่างชื่นชมผลงานที่เกิดจากความร่วมมือ หลังจากผ่านเหตุการณ์ครั้งนี้ บินนี่เข้าใจว่า ความสามัคคีคือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด มันมองดูเพื่อนๆที่กำลังพักผ่อนอย่างมีความสุข และยิ้มออกมาอย่างเบิกบาน